ก็เลิกกัน
อ๋อแขกแขกเพิ่งกลับไปแหละครับปู่
โอ้แขกมันกลับไปวันเสาร์
อ๋อ
แขกมา
กราบนมัสการครับปู่ครับ
เออเจริญพร
อืม
ครับ อาการอาพาธเป็นยังไงครับปู่ครับ ดีขึ้นเลยใช่ไหมครับปู่
อาการก็เริ่มสวัสดีขึ้น
ครับ
กกลิ้นก็อ่อน ปากก็ให้ว่าไข้ขึ้นได้เติบแต่บ่เต็มร้อย
อืม
ครับ
ค่ะ
50 60นี่ล่ะ
อ๋อก็ปู่
ก็ดีขึ้นหลายเติบ
ดีขึ้นหลายเติบเนาะค่ะปู่ ไปนอนโรงบาลบ่หั้นเนาะ
นอนโรงพยาบาล
อืม
ความดันขึ้น โลหิตจางยังบ่เขาว่าตามภาษาหมอเขาเว้า
ครับ
จ้ะ
อันพักผ่อนคือหมอว่าก็พักผ่อนอยู่แต่มันนั่นอยู่นี่มันบ่มีเวลาสินอนก็นอนเล่นอยู่ดอกก็เตรียมงานเทิงขอ <coughs> ขอผี
ครับ
ขอผีย้ายผีใหม่
ย้ายผีใหม่
ย้ายผีใหม่เปลี่ยนผีใหม่เปลี่ยนผีอันเก่าเอาอันใหม่มาใช้
ครับ
ให้มันมาบอกเลขมัน
ที่ว่าผีแม่ลูกอ่อนนั่นแหละครับปู่
เอ่อ
บอกแม่นเดะอยู่ปู่
อันมันต้องบอกเกี่ยวได้เลขมันหลายเดะ
ผู้มาใหม่นี่
ครับ
ผีซุนี้ผีมาใหม่นี่บ่บอก
อันนี้ของใครนี่
สังเกตเบิ่งมื้อวานนี่มาบอกกับเมียผีน้องอ่อนกับลูก
ครับ
ลูก ลูกเขาผู้หญิงตั้งสี่คน
โอ้มาสี่คนเลย
โอ้เป็นเด็กน้อย ผู้หญิง
ครับ
บอก50
อืมบอกห้าศูนย์
อืม
50เลยบ่บอกอื่นบอกตัวเดียว อันซุมอื่นนั่นมันบอก490กับ34
สี่เก้าศูนย์กับสามสี่
เออ กับอัน61กับ74แต่ว่าผีเป็นอ่อนตรงนี้บอกตัวเดียวเลย50เท่านั้นบ่ได้บอกอะไร
ผีแม่ลูกอ่อนนี่คือบอกห้าศูนย์ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวบ่ได้ว่าอื่นนะ
ครับ
บอกตัวเดียว
ห้าศูนย์ตัวเดียวผีแม่ลูกอ่อน
ซุมนี้บอกตัว
เอาแล้วแล้วแล้วอีกผีหนึ่งนี่ผีผีอะไรครับปู่ครับ ที่บอกอีกเพิ่ม
ผีมานำกัน
ผีมาด้วยกัน
เป็นหมู่เขาหมู่ผีเอิ้นผี
เอิ้นกันมาบ่ปู่
โอ้ยเกิดมาในงานเอิ้นมาทุกปีเนาะ33ปีแต่เอิ้นน่ะ
เพิ่นให้มาจักงวดล่ะปู่ผีแม่ลูกอ่อนนี่
โอ้ยแต่จำได้สี่งวดแล้วเดะ
สี่งวดแล้ว
สี่งวด
โอ้
สี่งวด
อืม
งวดอันนี้งวดอัน15 16น่ะ
อืม บัดผีมาใหม่นี่เพิ่นให้ตัวใดเกาะปู่
มันให้490บอกก็สิก็34
ฮะ สี่เก้าศูนย์
เออแล้วบัดนี้
แม่นบ่
ไอ้490แล้วก็34
สามสี่
อันซุมมานำกันน่ะบอกผู้ละโต61กับ7 74ซั่นว่าน่ะ
หกหนึ่งกับเจ็ดสี่
ตัวเก่าตั่วหนิ
ก็บ่บอกบ่อั่นบ่สนใจนะตรงนั้น
หก หกหนึ่งกับเจ็ดสี่ใช่ไหมครับปู่
อืมจริงบอกแม่นอ่อนบอกตัวเดียวบ่ได้บอกหลาย0550 50มันบอกน่ะ ตัวเดียว
ตัวเดียว
บ่หลายเดะ
อืม
เอาแล้วทีนี้ผีโรงพยาบาลตามมาบอกไหมครับปู่ครับ
ผีโรงบาลน่ะก็มาอยู่เขาเข้าบ่ได้
โอ้เขาเข้าไม่ได้
เข้าบ่ได้ว่ามื้ออื่น มื้ออื่น วันศีลจั่งค่อยสิมาเขาว่า
อืม
อันนี้มาหลายนี่ เป็นรถเป็นรถคนนี้
โอ้มาเป็นรถเลยเหรอครับ
โอ้เป็นรถเป็นรถเพิ่นก็ย้าน
เขาจะมาพรุ่งนี้เหรอครับปู่
ว่ามื้ออื่นว่ามื้ออื่นก็สิมาเยี่ยมเขาว่า
ครับ
สะเดิดขึ้นหูเมื่อขึ้นเอ้าโอ้
ฝัน
โอ้แต่ยังบ่ได้บอกเดะเพิ่นว่า
ครับ
แล้วมื้ออื่นกินแพ้นกหวีดอ่อนกับลูกหั้นบอกตัวเดียว
ห้าศูนย์ตัวเดียว
50บ่บอกหลายปกติก็บ่บอกหลายดอกซุมนี้แต่ว่าย้ายใหม่เฮ็ดใหม่ปรับปรุงใหม่
ครับ
เดี๋ยวงานบุญก็กุนก็คุมื้อแล้วมื้อนี้วันที่เจ็ดแล้ว
ครับ
เลยก็จะมีแขกปกติก็มีแขกไปมาอยู่ดอกว่า
อืม
เพราะมันเป็นงานหลายมื้อ
เริ่มวันที่เท่าใดก็ปู่งานปู่
โอ๊ยเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่ง
หนึ่งมกรา
ไอ้หนึ่งก็ธันวานะ
หนึ่งธันวา
โอ
ได้เจ็ดมื้อแล้วนะ
้
ได้เจ็ดวันแล้ว
เจ็ดมื้อแล้วค่ะ
เออฮอดวันที่สิบห้า
อืม
ตั้งแต่สามสามปีได้เฮ็ดเขาเฮ็ดแต่ปีสองปี
คือเปลี่ยนผีชุดใหม่มาเลยแม่นบ่ค่ะ
แต่เปลี่ยนแล้วบ่ให้เปลี่ยน
สี่งวดแล้วเนี่ยครับเปลี่ยนชุดใหม่นี่
ที่เปลี่ยนใหม่หมดย้ายเฮ็ดใหม่เบิด
ครับ
ผีแม่ลูกอ่อนให้ตัวเดียวห้าศูนย์ศูนย์ห้ากลับเอาเนาะปู่
ตัวเดียว ตัวเดียว โอ๊ยก็แล้วแต่เนาะ
ผีมาใหม่สี่เก้าศูนย์
เราก็สิไปซื้อแต่อัน 50มันก็บ่ได้เยอะดอกอะคันมันว่า50เราก็51
ห้าหนึ่ง
อืม
เออเราก็ขึ้นลงเอาตั่วเนาะขึ้นลงจั่ง
มี ขึ้นนำแต้มหนึ่งบ่ปู่
ขึ้นห้าหนึ่ง
ขึ้นก็ลงก็เลขล่างเลขบนนี่ก็คือเขาเจ้าซื้อกัน
ห้าหนึ่ง
ถ้า
ว่า15ก็เอาแต่15 โอ้
ครับ ถ้า
มันก็บ่ได้หมู่จั่งซี้ล่ะเนาะ
กันไว้เนาะ
ปู่ปู่ปู่ครับ ถ้าเกิดขึ้นก็ขึ้นห้าหนึ่งใช่ไหมครับปู่
ขึ้นก็51
แล้วเว แล้ว แล้วลงครับ ลงเอาตัวไหนครับปู่
ลงก็
สี่ศูนย์
สี่เก้า
เอ่อ 40
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ อืม ลงด้วยนะครับ
ก็ขึ้นบ่หลายเดะล่ะนั่นแหละก็ส่วนมากสิขึ้นของเขา
ส่วนมากจะขึ้น
ผีซุนี้ส่วนมากก็บอกเลขสิสิขึ้น
อันนี้ลูกหรือว่าแม่เป็นคนพูดครับปู่ครับ
ลูกแม่นั่งหัวกับผัว
ลูก
ลูกบ่ได้แม่บ่ได้เว้าเดะลูกเว้า
ครับ
เด็กน้อยเว้า แม่เป็นผู้เขียน ลูกเป็นผู้เว้า
อ้าว
อ๋อแต่แม่เป็นคนเขียนให้
อืม เป็นผู้เขียน
มาสองแม่ลูก ผีแม่ลูกอ่อน แต่ว่าผู้เขียนให้พอเป็นลูกบ่จ้า
แม่
เป็นแม่
บ่แม่นแม่แม่แม่
เป็นแม่
แม่บ่แม่นลูกเด้อ
อ๋อ
ลูกเป็นคนบอกใช่ไหมครับปู่โอ
ลูกเป็นคนบอกลูกเป็นผู้เว้า
้
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะปู่
บอก50เท่านั้น
50
อือ
ตัวเดียวเลยนะปู่เนาะ
ตัวเดียวเลย
คันขึ้นก็51คันลงก็40
โอ๊ย เราก็ขึ้นลงธรรมดาล่ะ
แต่ว่าเลขสามตัวนี่ผีมาใหม่บ่ปู่
สี่ ไอ้90กับ34นี่ มันมาใหม่
ผีมาใหม่
ถัดมางวดที่นี่ว่าบ่ลึงกับเขาเจ้าเด้
ปู่บ่เคยเห็นบ่ค่ะ
บ่เคยเห็น แล้วก็74มันบอก แล้วก็61มันบอก แต่บ่บ่บ่สนใจปานใด
อืม
เพราะบ่เคยได้ยินเขาบอก
บ่เคยเห็นเขาบอก
ครับ
บ่ลึงเทื่อนี้จะค่อยลึง50ก็เลยถือเอาตัวเดียวเท่านั้นเลยบ่หลายเดะ
ห้าศูนย์ตัวเดียวเลยนะปู่เนาะ
บ่ให้ตัวเดียวมันสับมันสับสนตั่วเนาะ
ครับ
บ่หลายเดะ
50เลยบ่ปู่
บ่ให้50เท่านั้นน่ะ
คือผู้นี้ให้มาสี่งวดแล้วผีแม่ลูกอ่อน
เขาบอก เออ ปกติเขาก็บอกหลายเดะ เขาก็แต่บอก15เนาะ เราขึ้นลงเอาเนาะ
ครับ
อืม รอบนี้บอก50
บอก50
คือขึ้นลงเอา
ขึ้นลงเอา
เป็น51กับ 40
ประมาณ อืม เท่านั้นแหละ
แต่ว่าผีมาใหม่นี่คือ
มัน
490 นี่เคยมาบอกจักเที่ยบ่ปู่
อืม บ่
ครั้งแรกบ่จ้ะ
บ่เคยเห็น
ต้องลุ้นก่อนเนาะว่าแม่นบ่แม่นเนาะค่ะงวดนี้
เอ่อไอ้ บ่เคยเห็นเลยครับ
อ๋อ ผีมาใหม่ก็มี
แต่ว่าเขาเจ้ารู้จักจานแจ้นจานแจ้นอยู่กังขอแก่นหนอแก่นหัวหน้าขี้เขาเว้า
หัวหน้าผีรู้จัก
โอ้ บ่ธรรมดา
หัวหน้าผีรู้จักปู่
อันน่ะผีเนาะมันมันบ่บอกหลายดอกบอกตัวเดียวครับ
อืม
ครับ
แปลกๆอยู่เดะบ่ใช่บอกคือหมู่เดะ
อืม
ผีซุซุนี้หว่า
มีหลายผีเนาะปู่เนาะ
ฮ้วย เราเรียกมาหลายตัวเดะยิ่งยามบุญเนาะ
อืม
ก็คือว่าเปลี่ยนชุดใหม่เลยนะปู่เนาะ
เปลี่ยนชุดใหม่ก็เลยเอาตามผีเลยเฮ็ดตามผีแนะนำ
อ๋อผีผีแนะนำให้จัดใหม่เหรอครับปู่
<laughs> แนะนำให้จัดใหม่เนาะ
แบบจัดเอาโชคอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่รับโชคอย่างนี้ใช่ไหม
จัดรับโชค จัดเอาโชค จัดเอาอำนาจ
เอาความปังเนาะปู่เนาะ
เอาความอยู่ดีมีแรงพร้อม
ครับ
เอาความ ใจก็คือสิเอาเลขหั้นล่ะ
อื
สิเอาอิหยังดอก
ม
บ่สิเอาอันอื่นเดะ
เอาแม่น ๆ เนาะปู่
เออ เอาพื้นแม่นมันก็แม่นของเขาอยู่
ค่ะ
ครับสี่งวดแล้ว
มันก็แม่นอยู่แม่นว่าแม่นแม่นอยู่ แต่ว่าเขาให้ตัวเดียวบ่ได้หลาย บ่ให้เราสับสนเด้อเบิ่ง
ครับ
เราสับสนแล้วก็ย้านเราไขว้เขวจั่งใดก็บ่จัก
ตัวเดียวเลย 50 นะครับ
50โคโลบ่บ่มีอันอื่นบ่ได้ว่าคำอื่น
เป็นแนวทางเท่านั้น
ครับ แต่ว่าผีโรงบาลนี่คือเขาจะมาวันพรุ่งนี้เนาะปู่เนาะ
มื้อวันศีลเขาว่าสิมา
ครับ
เขาเข้ามาบ่ได้
เมื่องวดที่แล้วนี่คือเขาให้ปู่มาคือ 3 ตัวเลย 843
เออ เขาให้เขาเขียนให้
เขาเขียนให้เลย
มันได้บ่ได้บอกผู้ใดเสียละอิหยังอยู่ใน
อยู่ในโรงบาลเนาะปู่เนาะ
อยู่ในห้อง ICU เนาะ
จะบอกหมอก็อายหมอ
โอ๊ยอายเขาเจ้าอายตั่วเนาะก็สิตายอยู่สิบอกเลขงูอยู่สิว่าบ่กล้าเนาะ
อืม ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาตามโค้งสุดท้ายอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางอ่าเลขผีโรงพยาบาลนะครับเนาะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อืม
แนวทางของปู่นะครับ เป็นนิมิตนะครับผมเป็นนิมิตฝันนะครับ
นั่งกระจกจะถ่ายเอา
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางปู่เนาะ
บ่บอก เออบ่ซื้อ
อุ้ยลมแรงนะครับ FC ครับผม
แปดสี่สามบอกเขาซื้อบ่
อ่า
โอ้ยสามบ่ได้บอก
ผีแม่ลูกอ่อนให้ตัวเดียวนะครับ
โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาล
FC ครับคือ 50เนาะ
บ่ได้บอกอยู่ในห้อง
ครับ
เขียนใส่กระจกไว้
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นซื้อขึ้นซื้อลงนะครับนะแคปหน้าจอไว้นะครับ
ยังตั้งแต่
FC ครับผมปลูกแก่นนะครับผีแม่ลูกอ่อนเนาะ
ออกวันที่26 ถ้าลงน้องไปซื้อ26
ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
62 ได้แต่ออกแต่ 16นี่ออกเบิด
ผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
แต่แต่ได้
อ่าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
นอกได้เฮ็ด
ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สองหกสอง
อืม
จ้าลอตเตอรี่
นั่นล่ะ